สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็มาดูทองคำกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ภาพใหญ่นะครับ ให้ดูเนาะ นี่ภาพใหญ่นะครับ เรามองว่า นะครับ หากยืนเหนืออันนี้ต่อเลยเนาะต่อให้นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ราคาขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ ตั้ง ไว้เลยนะครับ โอเค นี่คือภาพใหญ่ที่เรามองกันเนาะ นะครับ เขียนไว้นานมากนะครับ ราคาลงมาสวยมากนะครับ นี่ตรงนี้ demand หากราคายืนเหนือ 2942 ได้ จะวิ่งไปหา 3,000 ก่อนนะครับ 3,000 นะครับ แล้วก็ 3043 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ 3066นี่คือเงื่อนไขของเรานะครับ ก็ยืนเหนือแล้วนะครับ ก็มองขึ้นต่อเลยนะครับ ทองคำก็ focus buy ชัดเจนนะครับทีนี้ ภาพย่อยนะครับ time frame day เดี๋ยวดูกราฟนี้จะได้เห็นทีเดียวเลย อันนี้ผมวิเคราะห์ไปแล้วเนาะ ก็เลย ดูง่ายนิดนึงนะครับ time frame day ก็มองขึ้นต่อ 4 ชั่วโมงก็มองขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวหาจุดเข้าเทรดกัน นะครับ จุดเข้าเทรดที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้เห็นไหม action นะครับ ใครตื่นเช้าก็จะได้เทรดนะ นกที่ได้เทรดก็คือนกที่ตื่นเช้านะครับ ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมถ้า buy เนี่ยเรียบร้อยนะครับ sig เมื่อวานเรายกเลิกไปเนาะนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้มอนิเตอร์ดูให้นะครับ ก็ โอเค ตรงนี้นะครับ TP อะไรไปเรียบร้อย ตรงนี้ถ้าเกิดใครถือไม้อยู่นะครับ ก็จะได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเปิด ไม้ก็ limit ตรงนี้ก็ติดนะครับ เหมือนผมติดไม้ด้วยนะครับ คือผมเข้าไปน้อยๆนะครับ คือยกเลิกก็จริงแต่ว่าเราเนี่ย ผมอะถ้าเกิดโซนไหนอะ คืออยากให้ทุกคนในห้อง VIP เข้าใจอย่างนี้ว่า ถ้าโซนไหนอะครับ เรา บางครั้งเนี่ย บางครั้งบางโซนอะเราก็สามารถ ถ้ามันแข็งแรงจริงมันเทรดได้ แต่ด้วยความที่เป็นห้อง VIP เนาะ คนใหม่คนเก่าเยอะ คนใหม่เยอะนะครับ ผมก็อยากให้ win rate มันสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ ผมก็เลย ให้ยกเลิกเพื่อความปลอดภัยนะ เหมือนส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็กดแบบลดเสี่ยงไปเนาะ ตรงนี้เห็นไหมครับ ผม buy มา5หลอตนะตรงนี้ บวกมา 12,000 กว่าเหรียญเนี่ยตรงนี้ให้ดู เห็นไหมบวกตรงนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ย ตั้ง limit ไว้แบบลดเสี่ยงไง นะครับ แล้วถ้าเกิดมันมี confirm ข้างในอ่ะ ผมก็จะบอกในห้อง VIP อีกทีนึงอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะ กลัวคนใหม่เขาไม่เข้าใจนะครับ คนเก่าก็ตามนั้นนะครับกำไรกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเราจะสังเกตว่าถ้าเกิดเราเข้าใจตรงนี้เห็นไหม demand zone ตรงนี้ก็เทรดกันได้นะครับ นี่ demand zone 30 นะครับ เนี่ยจังหวะเทรดเพียบเลยนะ ขอแค่คุณตื่นเช้านะครับ นะจังหวะเทรดเพียบนี่ supply zone เห็นไหมนี่ก็ sell ได้นะครับ โอ้โหเยอะไหม เยอะนะครับอยากได้จังหวะเทรดดีๆแบบนี้ครับ เรียนที่ไหนครับ คอร์สใหม่เลยนะ 7 วันปั้นนักเทรดทองครับ 7 วันนี้คุณเรียนจบนะ คุณจะได้วิเคราะห์ได้แบบนี้เลย คุณจะเห็นทุกโซน เห็นทุกจังหวะเข้าเทรดสั้นเทรดยาวคุณเทรดได้หมดเลย นะครับ เรียนวันที่ 25 นี้นะบ่ายโมงนะครับ สอนสด แล้วก็มีคลิปย้อนหลังนะ ครับ ก็เรียนฟรีนะครับ เงื่อนไขทักหาแอดมินได้เลยนะ แคปหน้าจอนี้ทักหาแอดมินนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะบอกเงื่อนไขนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับ เมื่อกี้คือคอร์สฟรีนะครับ คอร์สฟรีที่เปิดพอร์ตฝากเงินนะได้เรียนนะครับ ทีนี้เรามีโซนนะครับ คือตรงนี้ action ไปแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีโซน บริเวณจุดนี้อีกนะครับ ตรงนี้เป็น supply zone เพิ่มอีก นะครับ แล้วก็ 30 ก็จะมี demand zone ตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ เราก็ง่ายๆเลยนะครับ 2 โซนนี้นะครับ 2 โซนนี้นะที่เรารอเทรดกันได้อยู่ นะครับ ก็คือลงมา 40 เด้งขึ้น แล้วก็หรือไม่ก็ลงมาตรงนี้ 36 เด้งขึ้นนะครับ น้องมีรอไป อยู่ 2 โซนนะที่น่าสนใจนะเนี่ย41 นะครับ แล้วก็ลง 38 นะครับ รอ buy ตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้นไปหาข้างบน ได้เลยนะครับ ข้างบนก็อันนี้เดี๋ยวผมวัดเฉพาะสวิงจุดนี้ให้นะครับ เดี๋ยววัดให้เนี่ยเฉพาะจุดที่เรารอกันนะครับ จะเป็นบริเวณของ <coughs> ตรงนี้นะ 54 นะครับ 54 58 29 นะ 29 54 29 58 64 แล้วก็ 75 นะครับ โอเค ประมาณนี้วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ สั้นๆเนาะก็ถ้าอยากเรียนละเอียดแบบนี้นะครับ มีพฤติกรรมทองตรงไหน confirm ให้เทรดนะเนี่ยมาตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเรา scroll กลับมาดูเนาะลึกๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้มี confirm นะฮะ มี confirm มีพฤติกรรมทองนี้เห็นไหมเทลงมา confirm ให้เทรดได้ด้วย นะครับ แล้วก็ จุดนี้ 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 เห็นไหมพฤติกรรมทองนี้ก็มีนะครับ พฤติกรรมทองตรงนี้ก็มีนะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราทำพฤติกรรมทองลงมาตรงนี้ก็เทรดได้ นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ ก็ อยากเจอทุกคนนะในคอร์สที่จะจัดวันที่ 25 นี้นะครับ เนาะ7วันปั้นนักเทรดทองนะครับ 2025 นะครับ โอเค <coughs> ทีนี้อยากฝากสุดท้ายเรื่องหนึ่งนะครับ การเทรดเนี่ยถ้าเราอยากทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลย คือ อารมณ์ที่ดี นะครับ สังเกตตัวเองดูนะ ถ้าตอนไหนเราเทรดด้วยอารมณ์ที่แบบ กลัว นะครับ เรากลัวเทรดด้วยอารมณ์ที่ หวาดระแวง เทรดด้วยโลภอยากเอาคืน จะขาดทุน นะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนเปิดปุ๊บโอเคกราฟมีจังหวะให้เทรดไหม นะสบายๆนะ สบายๆเลยนะครับ เนี่ยเราจะได้กำไรแบบเนี้ยตรงนี้ผมเห็นอีกแล้วเนี่ย supply 30เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยที่เราดูกัน SL 400 500 จุดเนี่ยได้นะเก็บกำไรเก็บสั้นเนี่ย200-400 จุดพอดีโหจังหวะเทรดทั้งวันเลยนะตลอดเลย ตรงนี้จังหวะเทรดเยอะมากนะครับ เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าอารมณ์มันไม่ได้ นะครับ ในการเทรดเนี่ย นะครับถ้าเรารู้สึกว่าอารมณ์ในการเทรดมันไม่ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ให้ทำก็คือ ลอง เรียกว่าเขียน brain dump นะครับ brain dump คืออะไรคือการเขียนนะครับคุณหากระดาษมาแผ่นหนึ่ง นะครับแล้วคุณก็เขียน เหมือนเขียนระบายเนาะเขียนทุกอย่างที่คิดลงไปนะครับแล้วมันจะทำให้สมองคุณโล่งนะครับแบบเฮ้ยฉันกลัวขาดทุนฉันเขียนทุกอย่างไปเลยเขียนเทคนิคเขียนอะไรไปก็ได้ มันทำให้สมองคุณโล่งแล้วคุณมีสมาธิในการเทรดมากขึ้นเนาะหรือคุณอาจจะใช้ จิตวิทยาในด้านร่างกายเนาะอย่างเช่นการยิ้มนะฮะก่อนเทรดก็ยิ้มก่อนนะฮะหัวเราะนะครับยิ้มหัวเราะก่อนเทรดอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สมองเรามีความสุขนะครับทำให้เราเนี่ยคือเราอะหลอก สมองอะหลอกง่ายครับแค่ใช้ภาษากายนะคุณอาจจะยิ้มคุณอาจจะแบบกางแขนใหญ่ๆยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกใจฟูละพร้อมลุยละนะครับคุณใช้ภาษากายภาษากายจะเปลี่ยนสื่อประสาทในสมองทำให้คุณมีพลังนะครับถ้าช่วงไหนคุณรู้สึกหมดพลังนะครับหลังตรงหายใจเข้าลึกๆนะครับยิ้มกว้างๆแล้วก็กางมือออกให้สุดนะครับคุณรู้สึกมีพลังมากในการทำอะไรทั้งวันนี้นะครับออกคือเวลาทำอะไรออกมือเยอะๆนะออกมือไปนะออกตัวไป มันทำให้เรามีความสุขนะครับนี่เวลาดูกราฟนะก็เขาออกมืออ๋อตรงนี้เด้งนี้โอเคนะประหนึ่งเรา control กราฟได้นะครับโอเค ลองไปทำดูมันได้ผลจริงๆแล้วมันได้กำไรด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับก็อันนี้น่าจะเจอกันอีกทีก็คือ จะมีติวให้นักเรียนวันจันทร์เนาะแล้วก็วันอังคารนี้นะครับ ติววันจันทร์กดสุดติดยิ้มเงินล้านนะครับแล้วก็วันอังคารนี้บ่ายโมงนะครับก็เจอกันนะครับ7 วันปั้นนักเทรดทองนะครับสวัสดีครับ